เรามาประทะดูสิครับอยากโดนช้อนแกงโอ้ยเลื่อนเหลือน,น้อยนี่แหละเป้าหมายเราโอ้ยเหี้ยฟันแบบนี้เลยแหละไร้ารยาติสิดีนี่แน่พลังอะไรไม่รู้สั่นโลไอ้จ้าเอ้เฮ้ย <Hey! S 1> เดี๋ยวก่อนวัยรุ่นก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อช่วยกันทำมาหากินกันด้วยนะครับผมอย่านั่งดูเฉยๆยกด subscribe ด้วยกดเลยถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกันเฮ <Hey! S 2> hey! ้ยเงินล้านนี้เลย fdc ชอบบริการกดเกมพาสและกดกิฟต์แมต่าง แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติมโรบัคที่ถูกสุดโหดกระโดดขีเป็ดก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะลิงก์นี่ครับอยู่ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเดอ้อ Yeah, อยู่ผมเองครับไมกี้ครับแล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเองซึ่งภายในวันนี้นะครับผมพาเ,เพื่อนๆนะครับมาเปิดหูเปิดตานะครับอย่างแมปนะครับดราก้อนบอลกันบ้านนะครับผมแมปนี้นะครับก็มีชื่อว่านะครับ เซนไคนะครับออริจินนะครับผมเป็นแมปดราก้อนบอลนั่นเองครับผมเป็นแมปเปิดใหม่นะครับเมื่อไม่นานมานี้นี่เองครับผมแต่ก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปรับชมตัวเกมนี้เนี่ยเรานะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยนะครับอันที่จริงมันก็เออไม่มีอะไรให้อ่านมากนะเพราะดูเหมือนว่าจะเป็นการคอนโทรลทั่วไปนะครับกด m เมนูกด f บอคนะครับกด e นะครับเพื่อใช้พลัง ได้ในครับผมก็จะเป็นรายละเอียดตามนี้เลยนะครับเพื่อสำหรับเซิร์ฟ VIP นะครับเหมือนว่าจะไม่มีนะครับถ้าเกิดในหน้าต่างตัวนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับแต่จะมาอยู่ในส่วนของเกมพาร์ตนะครับเป็นเซิร์ฟ VIP เนี่ย private server นะครับก็คือเซิร์วีถาวรนั่นเองนะครับผมชอบมากเลยนะเกมไหนที่แบบว่าเราเนี่ยครับซื้อแบบว่าเกมพาร์ตทีเดียวเลยเนี่ยแล้วก็แบบว่าเป็นเจ้าของเซิร์ฟ VIP ถาวรเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มดีนะอ่ฮะในส่วนตรงนี้นะครับผมขออนุญาตอ่าสล็อตนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยจะะปลดช่่อองงเพิมนครับก็ต้ จ่ายราคานี้นะครับอันนี้เป็นราคาเกมพารแนมส่วนอันนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะผมแปลแป๊บนึงอ่านะครับใส่ใบหน้าตัวเองเลยครับน่าจะเป็นการแบบว่าตกแต่งใบหน้าหรือคีเอทได้นะครับอันนี้เป็นโบลี่แพ็คนะครับผมไม่แน่ใจว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ชุดโบลี่หรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ถ้าแปลนะครับมันคือเอ่อให้คุณนะครับโบลี่ เอ่อมูฟเซสนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดหรือแบบว่าเป็นแพคในส่วนของสกิลโบลี่เลยนะครับจะเป็นราคา300นะครับโรบัคด้วยกันนะครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นนะฮะบนัมบัสนะครับผมภาษาอังกฤษก็เขียนแบบนี้เลยนัมบัสนะครับหรือเราเรียกว่าเมฆสีทองแล้วกันนะครับผมจะเป็นงี้ยคล้ายแบบยานพาหนะนะครับให้เราเนี่ยเคลื่อนที่ได้แบบเร็วขึ้นนะครับใครที่แบบว่าอะรู้สึกว่าบินแบบช้าเกินไปนะครับก็ สามารถใช้ในส่วนของเกมพาตัวนี้ได้นะครับและข้อดีของเกมพาตัวนี้นะครับที่มันดีกว่าการบินธรรมดานะครับเพราะว่าเกิดถ้าเราเนี่ยบินปกตินะครับเราจะเสียนะครับในส่วนของจักระด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ยานมาณตัวนี้นะครับเราจะไม่เสียค่าพลังนะครับจักระหรือพลังไคนะครับเกมนี้จะเรียกว่าพลังไคนะครับผมแต่ผมจะเรียกว่าพลังจักระนะครับติดจากชินโดนะครับเออนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับเป็นทรังซอสนะครับซึ่งผมชอบความหมายในการแปลไทยของพี่แกมากนะ่อ๋แปลไทยแล้วเนี่ยมันจะเขียนว่าดับลัง ต้นเออดาบลำต้นนะครับอันนี้จะเป็นดาบของทรังนะครับน่าสนใจมากเลยอันที่จริงเนี่ยผมรู้สึกแอบชอบตัวนี้นะ <c oughs> แอบอเดี๋ยวนะเขาเขียนว่าเครื่องสำอางเหรออ๋อนะครับต่อสู้นะครับดาบต่อสู้ของทรังนะครับแทนที่จะการ ต่อสู้รบนะครับเริ่มต้นนะครับเป็นการสวมใส่ครับงั้นอันนี้น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวเอาไว้ในใจก่อนแล้วกันครับต่อมานะครับจะเป็นคล้ายๆแบบห้องการเวลานะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้ห้องการเวลาตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้นะเพื่อนเดี๋ยวแปลดูนะครับฝึกฝนนะครับในห้องการเวลานะครับเพื่อรับ e อ็พีนี้สูงเป็นพิเศษเลยครับอ่าเข้าได้วันละหนึ่งครั้ง เท่านั้นนะครับผมอันนี้คือสูงกว่าปกติแหละใช่ไหมนะครับราคาก็อยู่ที่750โลบักเลยนะครับเรียกได้ว่าแพงเอาเรื่องครับอันนี้นะครับจะเป็นเอ่อคล้ายๆแบบเบียร์ไม่ใช่เบียร์สิบิลนะครับเทพบิลแพ็คนะครับอันนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นการแบบว่าถ้าเกิดเราซื้อไปนะครับสำหรับแพ็คนี้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของชุดระดับก๊อด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีบัฟนะครับที่จะได้รับในอนาคตย้ําว่าในอนาคตนะครับปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่มีบัฟในส่วนของตรงนี้นะครับผมอ่าในส่วนสุดท้ายนะครับก อ่าคล้ายๆแบบ private server นะครับผมที่ผมเนี่ยได้พูดไปแล้วเนาะโอเคนะนรับเป็นเซิร์ฟทาวอร์นะครับซึ่งเราจะจัดในส่วนของดาบอันนี้ก่อนละกันเพื่อให้เรานั้นฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นนะครับก็ จัดไปนะครับผมสำหรับเออ่ดาบล้อมต้นเนี่ยดาบล้อมต้นอ่ะซื้อมานะครับอุ่หนุแล้วเกมพาร์ตัวหนึ่งนะครับงั้นเราก็เข้าไปรับชมในตัวเกมกันเลยต้องช่วยแล้วชนะโอเคครับเพื่อนๆขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไซย่านะครับหรือชาวมนุษย์โลกทุกคนเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะกดตัวเพลงนะครับเพราะว่าเออเสียงเพลงดังซะเหลือเกินตอนแรกนะครับจะมีให้เราเลือกสล็อตเลยครับอ่าสล็อตตัวละครแบบนี้ใช่ไหมงั้นผมก็จะเลือกสล็อตแรกแบบนี้นะครับแล้วก็ ดูในส่วนออนี่นะครับเกรียดตัวละครใช่ไหมอ่านี่ครับดูเหมือนว่าจะตกแต่งตัวละครได้นะครับอันนี้สําคัญมากเลยนะครับรี้ได้ว่าเกมไหนที่ตกแต่งตัวละครได้นะครับมีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะครับในส่วนตรงนี้เหมือนว่าเผ่าของผมจะเป็นเผ่ามนุษย์เลยครับใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งตัวสักคู่หนึ่งนะเพื่อนๆดูเหมือนว่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลยการอนาเขต โอเคครับเพื่อนแล้วตอนนี้นี่ครับผมก็ได้ตัดเข้าสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเมนูนะครับกดตัวเอ็มขึ้นมานะครับในส่วนของช็อปนะครับช็อปนะครับก็จะมีในส่วนของเมรีนะครับเป็นสกิลเนี่ยเดี๋ยวผมกดเมรีก่อนอ่านะครับเมรีนะครับจะเป็นคล้ายๆกับสกิลทางกายภาพนะครับหรือทางการประทะนั่นเองนะครับอืมยง่ายก็คือเออนั่นแหละกายภาพนั่นแหละเมรีนะครับในส่วนของพลังไข่นี่ครับใช่ครับพลังไข่นะครับ เออและใครลนะครับพลังในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นค,คล้ายๆกับพลังที่แบบว่า เอ่อเป็นลำแสงนะครับหรือเอฟเฟกในการปล่อยออกไปนะครับผมหรือการโจมตีระยะไกลนั่นเองครับถ้าเปลี่ยนเทบกับเมรีก็คือใกล้นะครับแต่ถ้าเป็นใครเนี่ยก็จะเป็นระยะที่ไกลขึ้นมานะครับผมก็จะกินในส่วนของจักระของเราด้วยนะครับจะใช้จักระสีฟ้าตรงนี้เนาะในส่วนของต่อมานะครับเป็นอัลตรอนนะครับบวดนี้นี่เองนะครับจะเป็นคล้ายๆแบบว่าสกิลเสริมนะครับอือเป็นแค่สกิลเสริมไม่ได้แบบว่ามีความโดดเด่นอะไรมากนะครับแค่ช่วยให้เราเนี่ยเล่นได้แบบง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมแล้วการที่เรารับจะ ปลดล็อกนะครับในส่วนของแต่ละสกิลเนี่ยก็ต้องมีเรเวลนะครับที่เขากําหนดไว้ด้วยพร้อมกับสกุลเงินของตัวเกมนี้นะครับอย่างเช่นนะครับผมจะปลดล็อกสกิลแรกสุดนะครับของสกิลใครเลยนะครับใช้เรเวลอยู่ที่0ูนย์เลยครับแล้วก็ใช้สกุลเงินอยู่ที่1,000งพันอเราน่าจะสามารถใช้ได้ใช่ไหมกดซื้อไหมครับอีกก็จะซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมานะครับไปดูในส่วนหน้าต่างสกิลนะครับจะปรากฏนะครับในส่วนของสกิลที่เราเนี่ยเพิ่งซื้อมานะครับแล้วก็กดสงสัยปครับสงสัยยัง 5นะครับสมัคมาแล้วนะครับนี่จะเป็นในส่วนของพลังเมลีผมยังไม่มีนะมีแค่พลังใครที่เพิ่งซื้อมานะครับแล้วก็เอาเทืกก็ยังไม่มีนะครับต่อมานะครับเป็นอินเวนทอรี่นะครับหรือกระเป๋าของเรานั่นเองนะครับจะเป็นชุดเริ่มต้นแบบนี้นะครับผมก็เรียนว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะเออนะครับซอสนี่ไงนะครับของของดีที่เราซื้อมานะครับเป็นไงอยู่ช่องไหนผมต้องแป๊บนึงนะผมต้องกดเมนูออกไปนี่ไงดาบเอ้ยผมชอบเสียงการฟันเพื่อนเพื่อนลองฟังเสียงแบบ ASMR ดูนะครับ กอย่างชอบคลิกขวาเป็นไงครับนี่อันนี้คือการฟันหนักนะครับนี่คลิกขวาฟันหนักนะครับถ้าเกิดคลิกซ้ายคือการฟันแบบรัวๆนะครับมันคล้ายๆกับหมัดเย็บอะไรประมาณนั้นเนี่ยถ้าจากอินเวนทอรี่นะครับเราจะมาดูค่าใสกันบ้างน,นี่ครับเริ่มที่เลเวลของตัวเรานะครับแล้วก็เผาพันธุ์ที่ เราเป็นอยู่ครับดูเหมือนว่าผมจะเป็นมนุษย์นะอ่ะในส่วนตรงนี้นะครับเป็น Max hp ทก็คือเลือดนะครับสูงสุดที่เรามีอยู่นะครับผมก็คือหลอดเลือดนี่แหละอะถ้าเกิดอัพเยอะนะครับเราก็จะมีแบบค่าเลือดนะครับที่จุได้เยอะมากขึ้นนะครับแล้วก็ Max กไกนะครับก็เพิ่มในส่วนของหลอดจักระเรานั่นเองครับผมในส่วนตรงนี้นะครับเมรีนะครับดาเมจก็คือดาเมจกายภาพนะครับผมแล้วก็ไครดาเมจนะครับอ่่ก็คือพลังของไครนั่นเองนะครับ เอาง่ายคือพลังของจักระนั่นแหละครับความแรงจะขึ้นอยู่ที่ตัวนี้เลยครับผมต่อมานะครับจะเป็นเมรีนะครับรีสเต็มนะครับตัวนี้เนี่ยการต้านทานนะครับพลังกายภาพนะครับผมและแน่นอนว่าลงมาอีกนะครับเป็นรีสเต็มเหมือนกันนะครับต่างแค่ว่ามีใครนะครับก็จะต้านทานนะครับในส่วนของพลังไครนั่นเองครับผมนะครับแล้วก็ค่าเอจิก็คือความคล่องตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟันการเคลื่อนที่ต่างๆนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นค่าพลอยที่เราสามารถอัพได้นะครับเริ่มต้นนะครับผมรู้สึกว่า ผมเอาแบบพลังกายภาพก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเออผมมีดาบนะครับอาจจะใช้ดาบในการฟันเป็นหลักช่วงเริ่มต้นนะโอเคก็อัพในส่วนของดาบไปนะครับผมอันนี้ก็มามาสเตอรี่นะครับผมเออประสบการณ์ของเราครับไม่มีอะไรมากเนาะต่อมานะครับเรามาดูที่เฮลนะครับกับอินฟอร์กันบ้างนะเพื่อนเฮลกับอินฟอร์นะครับจะเขียนรายละเอียดนะครับหรือไกด์ไลน์ต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเควสนะครับเควสของเกมนี้นะครับเจ๊ออกเป็น 3อย่างหลักๆนะครับนั่นก็คือเควสกรีนนะครับผมจะเป็นวันทรามเควสนะครับก็คือเควสที่เราสามารถทำได้1ครั้งนะครับจะคล้ายๆกับเควสตอรี่นะครับที่มีตามเมืองนะครับหรือตามจุดต่างๆนะครับต่อมานะครับเป็นเควสโบว์นะครับเป็นเด i รี่เควสนะครับก็คือเควสรายวันทำได้เรื่อยๆวันละ1ครั้งนั่นเองครับผมอ่านะแล้วก็ออเรนต์นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อเทรนเนอร์นะครับเทรนเนอร์เควสนะครับก็จะเป็นเควสที่เรานะครับสามารถเทรนตัวละครฝึกฝน ตัวละครดรายนี่ยเองครับลงมาอีกนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับอีเวนต์นะครับหรือส่วนเสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสปอนนะครับดร์กลอตอลสปอนนะครับจะเกิดทุก6ชั่วโมงนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยเวอร์เลยครับเอ่อทัวร์นาเมนต์นะครับก็จะเป็นคล้ายๆแบบศึกการต่อสู้นะครับเจ้าพิภพอะไรประมาณนั้น6ชั่วโมงนะครับจะเกิดนะครับเอ่อหชั่วโมงจะเปิดการแข่งขันอ่าใช้คําแบบนี้ดีกว่านะฮะในส่วนตรงนี้นะครับผมยังมีข้อมูลเจาะลึกไม่พอนะครับเท่าที่ผมเนี่ยลองไปแปลเนี่ยจะเป็นคล้าร กับห <formation> ้องการเวลานะครับที่เราเนี่ยสามารถนะครับเข้าไปฝึกฝนได้วันละ1ครั้งนะครับจะสอดคล้องกับในสองเกมพาร์ตนะครับถ้าเกิดเราซื้อเกมพาร์ตเนี่ยก็จะทําให้เราเนี่ยได้รับ EP จากจุดนี้เนี่ยมากขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราแบบว่าเออไม่ซื้อเกมพาร์ตก็สามารถใช้บริการได้นะอ่าไม่ใช่ว่าต้องซื้อเกมพาร์ตแล้วจะใช้บริการได้อย่างเดียวนะครับผมในส่งตรงนี้นะครับกดตัวแซดนะครับเรานะครับจะใช้แบบว่าการสแกนนะครับเดี๋ยวผมใช้เมื่อนดูแลกันอ่ะกดกดแซดนะครับจะคล้ายๆแบบพลังเนรววงแนนนเพื่่่อีบไมชนตวง นะครับนี่จุดสีขาวอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นจุดของเรายูนิตนะครับหรือเราเพลเยอร์นะครับผมถ้าผมเดานะในะส่งนี้นะครับเห็นมันก็จะบอกว่าจุดเควสว่าเควสอยู่ตรงไหนนะครับเป็นเควสสีเขียวแบบนี้นะครับอันนี้เควสสีเขียวเป็นเควสวันทรามนะครับหรือเควสเนื้อเรื่องเนาะโอเคในส่งนี้นะครับเราก็กดเซตเพื่อ ปิดไปได้นะครับส่วนทางขวามือนะครับก็คือการคอนโทรลนะครับของตัวเกมนี้นะครับเพื่อนๆสามารถอ่านละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกด F b l o อกนะครับกด E นะครับเพื่อใช้พลังใครของเรานั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเป็นระบบ Party นะครับ Party นะครับเราสามารถเชิญเพื่อนนะครับแบบไหนได้กดตรงนี้เหรออ่ะผมจะลองเชิญทุกคนดีครับไล่เชิญทุกคนเลยดูดีว่าจะมีใครรับคนอย่างผมไหมเออนะครับอ่ะต้องมีนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะขึ้นแบบข้อความในตรงนี้เลยหรือเปล่านะหรือว่าเพื่อนเนี่ยต้องกดเข้ามาดูในตรงนี้อ๋อนี่ไงนะครับดูนะปุ๊บกดรับได้ไหมอ่านะยครับก็จะมีในส่วนของเพื่อนๆน,นะครับที่อยู่ในปาร์ตี้ของเราแล้วนะครับผมผมจะกดปิดปาร์ตี้ไปครับแล้วเดียวแล้วก็ดูเหมือนว่าจะบอกตำแหน่ง เพื่อนของเราด้วยนะครับบางเกมไม่บอกนะครับเกมนี้ทําออกมาถือว่าดีพอสมควรเลยบอกตาแหน่งเพื่อนของเราด้วยนะครับก็จะมีตามจุดแบบนี้เลยนะครับสัญลักษณ์สีฟ้านะครับผมต่อมานะครับเกมพาร์ทเราสามารถมาจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับดูเหมือนว่าตรงนี้นะครับจะมีเกมพาร์ทที่แบบว่าเบิร์นเงินของเราพอสมควรเลยนะครับก็คือเอพีคูณนะครับหชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับกดกิฟต์ได้หรือหรอโอ้เกมพาร์ทเกมนี้กดกิฟต์ได้นะครับเรียกได้ว่าต้องมีล้านโลบักเข้าแล้วนะครับผมในจุดๆุดนี้นะครับจบไปสําหรับหน้าต่างเมนูและ UI ต่างนะครับเราจะแบบว่ามาปะทะกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเออรับเควสนะครับกดตัวบีนะครับดูสิครับทดสอบดาบครั้งหนึ่งว่าจะรู้ลามาเห่าเพี้ไหนมาคุยไหมครับอือรับเควสอ่าดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะรับเลยใช่ไหมอ่าแล้วฮะแล้วก็บอกยูนิตที่เราต้องไปตีเลยครับนี่จะเป็นเครื่องหมายสีส้มแบบนี้เลยครับกดบีนะครับกดสองครั้งแบบนี้นะครับลอยขึ้นอ่าฮะเราสามารถกดสเปกบาร์นะครับเพื่อสูงขึ้นได้นะครับแล้วเกิดกดชิปเลยครับชิปไปหน้าหน้าอ่าชิปไปหน้าหน้าครับพร้อมกดสเปวบาสองครั้งตีนครับจะบินไปด้วย ความเร็วแบบนี้นะครับแต่ข้อเสียก็คือเออเล่นกินจักระเอาเรื่องเลยนะเพื่อนเออกินจักร์ไปเยอะพอสมควรนะครับเราจะลงเลยครับมาครับดูนี้เราต้องต่อสู้กับหมานี่ฟันเป็นไงสุดยอดเพลงดับล่องน้ำหานี่จ้ะแตกแตกครับขี้ขวดํำหนักนี่ไงจ้วงนี่โอ้ล่องเป็นหมาน้อยเลยอย่างชอบอดูในส่วนของพลังใครบ้างนะครับพลังใครนี่ไงเอะวอดเออไม่สกิดตูดหมาเลยเลยฟันครับนี่่ยจ้วงชิดจ้วงแทงเป็นไงครับในส่วนการต่อสู้ ผมรู้สึกว่าผมต้องบินต่อสู้ก่อนเพื่อนนี่ครับเดี๋ยวนะบินไม่ได้เหรอ่าบินไดไ้พลังจากระยะไกลเป็นไงไม,ม่รู้สึกมันเบามากเลยะฮรับปล่อยรัวเปไงปล่อยรัวก็เล่นเรียกว่ากินจะกะเอาเรื่องแต่เลือดมันไม่ลดเลยครับสู้ดาบเทพทูเราไม่ได้นี่ดาบเทพทูเราเจ๋งกว่าเป็นไงครับชิดจ้วงเป็นไงไม่ไผมชอบนะสไตล์การต่อสู้ของเกมนี้ครับอันนี้จะเป็นแค่หมาธรรมดาครับเดี๋ยวเราลองหายูนิตท,ที่แบบว่ามีความโหดกว่านี้ดีไหมเพื่อนนะครับเดี๋ยวลองบินขึ้นนะ เรามาประทัดดูสิครับอยากโดนช้อนแกงอุ้ยเลือดเหลือน้อยนี่แหละเป้าหมายเราโอ้ยเดีย๋ยฟันแบบนี้เลยแหละไลร้เมตยาทสิดีนี่แนี่พลังอะไรไม่รู้สั่นลัวอุอ้าเอ้ยจะมีสุ่มการวาร์ปด้วยเหรอเอ้ยถ้าเกิดเราทําการคอมโบนะครับหรือการฟันต่อเนื่องเนี่ยจะมีการวาร์ปหรือเคลื่อนย้ายพิบตาด้วยนะเพื่อนเห็นไหมเนี่ยมันจะวาร์ปแบบนี้นะครับนี่คือมันไม่มีชิปล็อกเลยครับปกติเกมดาร์กบอลเนี่ยมันจะมีชิปล็อกนะพอเรากดคลิกรัวๆเนี่ยก็จะทำการวาร์ปต่อสู้นะครับแต่ดูเหมือนว่าอันนี้เนี่ย จะเน้นไปทางการแบบว่าฟันแล้วก็แบบว่าวัดแห้อัตโนมัตมากกว่านะครับนี่ดาวเทพทูผมเป็นไงครับ แต่เอาจริงใกล้จะตายแล้วควรจะหนีก่อนว่าจะหนีก่อนเออหนีก่อนก็ดีนะอี๋บินประมาณนี้เลยนะครับสาหรับการคอนโทรลนะครับหรือการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับผมแล้วก็เลยนะครับถามเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปโดตัวนี้นะครับอย่าลืมพี่จะกดไลค์กันเลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกําลังใจทาคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบายบาย